ตำบลบ้านเสี้ยว อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ มี 6 หมู่บ้าน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านเสี้ยว มาจากการคัดเลือกอาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหมู่บ้านละ 2 คน และมาประชุมคัดเลือกคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านเสี้ยวจำนวน 9 คน โดยปัจจุบันมีนางลภัสธร เมืองศรีสุข เป็นหัวหน้าคณะทำงาน มีที่ทำการอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านเสี้ยว อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ ด้านจำนวนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านเสี้ยวมีประชากรเพศหญิงจำนวน 1,667 คน มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปจำนวน 1,480 คน เป็นสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดาแล้วจำนวน 1,290 คน คิดเป็นร้อยละ 87.16 สมาชิกประเภทองค์กรจำนวน 7 องค์กร ตำบลบ้านเสี้ยวมีโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 ถึงปัจจุบัน แยกเป็น 1. ประเภทเงินทุนหมุนเวียน จำนวน 29 โครงการ งบประมาณทั้งสิ้น 2,604,000 บาท แบ่งเป็น ด้านเกษตรกรรมจำนวน 16 โครงการ ด้านอุตสาหกรรมจำนวน 1 โครงการ ด้านพาณิชยกรรมและอาชีพบริการจำนวน 3 โครงการ ด้านหัตถกรรมจำนวน 9 โครงการ 2. ประเภทเงินอุดหนุนจำนวน 1 โครงการ คือ โครงการส่งเสริมการแปรรูปมะขามสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ งบประมาณ 19,400 บาท ด้านการบริหารจัดการหนี้ ตำบลบ้านเสี้ยวได้รับการอนุมัติเงินทุนหมุนเวียนตามสัญญาของกองทุนใหม่ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 ถึงปัจจุบัน จำนวน 29 โครงการ เป็นเงิน 2,604,000 บาท โดยมีการชำระเงินคืนแล้วจำนวน 12 โครงการ คงมีหนี้ค้างชำระปกติจำนวน 17 โครงการ เป็นเงิน 1,450,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 51.99 ของวงเงินที่ได้รับการอนุมัติทั้งหมด ซึ่งจากการบริหารจัดการของคณะทำงาน ทำให้ตำบลบ้านเสี้ยวไม่มีหนี้ค้างชำระผิดนัด ด้านผลงานเด่น ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านเสี้ยว ที่ผ่านมานั้น ผลงานที่ถือว่าเป็นจุดเด่นที่เห็นได้ชัดเจนจำนวน 2 กิจกรรมโครงการดังนี้ 1. โครงการส่งเสริมการแปรรูปมะขามสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ โดยมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้สตรีเกิดแนวคิดในการต่อยอดและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตผลที่มีอยู่ในพื้นถิ่น มีทางเลือกในการประกอบอาชีพที่หลากหลาย เพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว กระตุ้นให้สตรีเกิดการเรียนรู้และพัฒนาตน เพื่อขยายผลแก่สตรีกลุ่มอื่น ๆ โดยผลลัพธ์ที่ได้ สตรีเข้ารับการอบรม มีความรู้ ทักษะที่สามารถนำไปต่อยอดอาชีพเสริม สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว 2. หนี้เสียไม่มีหนี้ดีสร้างสุข นับเป็นสโลแกนในการขับเคลื่อนงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านเสี้ยว ในการบริหารจัดการและติดตามหนี้กลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้กลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนำเงินไปใช้ประโยชน์ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ผลลัพธ์ที่ได้ทำให้กลุ่มเกิดความตระหนักรู้ และมีวินัยในการชำระเงิน และคณะทำงานเองก็มีเป้าหมายในการติดตาม เป็นจุดเน้นสมาชิกเสมอว่า เงินที่เราได้รับการสนับสนุนไปนี้ ถ้าเรานำไปใช้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงการ และมีการบริหารจัดการที่ดีแล้ว แม้จะเป็นหนี้แต่ก็เป็นหนี้ที่สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ซึ่งเมื่อคนเรามีอาชีพมีรายได้ ก็จะทำให้วิถีชีวิตดีมีความสุขเพิ่มขึ้น ซึ่งตำบลบ้านเสี้ยวเองก็มีกลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่เป็นต้นแบบให้กับกลุ่มอื่นในพื้นที่ ที่สามารถที่จะไปศึกษาดูงาน เรียนรู้การบริหารจัดการ การดำเนินงานของกลุ่ม เพื่อนำมาปรับใช้ได้ นั่นก็คือ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปรรูปผลไม้บ้านเสี้ยวนั่นเอง ปัจจัยความสำเร็จ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านเสี้ยว มองที่ 3 อย่างคือ 1. ความร่วมมือของสตรีในพื้นที่ ในการส่งเสริมสนับสนุน ร่วมคิดและมองหาแนวทาง ในการที่จะส่งเสริมให้สตรีได้เกิดการพัฒนาในทุกมิติ 2. ความเชื่อมั่นและการให้โอกาส การให้โอกาสสตรีได้เรียนรู้ และเชื่อมั่นว่าสตรีจะนำความรู้และเงินทุนที่ได้ไปพัฒนาต่อยอดต่อไป 3. การประชาสัมพันธ์ทำให้สตรีได้รู้จักกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพิ่มขึ้น และสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งทุนในการประกอบอาชีพ ซึ่งจะเห็นได้จากการเพิ่มขึ้นของจำนวนกลุ่มอาชีพตำบลบ้านเสี้ยว ที่เข้ามาขอรับการสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทเงินทุนหมุนเวียน ในปีพ.ศ. 2564 เพิ่มขึ้นจำนวน 12 โครงการ การต่อยอดความสำเร็จ จากการเพิ่มขึ้นของจำนวนกลุ่มอาชีพที่ขอรับการสนับสนุนเงินทุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ทางคณะทำงานขับเคลื่อน มองว่าในการที่จะทำให้กลุ่มเกิดความเข้มแข็ง และมีความยั่งยืนต่อไปได้นั้น กลุ่มต้องได้รับการพัฒนาด้านองค์ความรู้ในด้านนั้นๆ เพื่อให้กลุ่มสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดอาชีพให้มีความยั่งยืนได้ ดังนั้นทางคณะทำงานขับเคลื่อน ก็จะเป็นส่วนช่วยในการส่งเสริมสนับสนุน ในการหาช่องทางในการพัฒนาให้กับกลุ่มต่อไป ผลการดำเนินงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 1. เราได้มีการจัดประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านเสี้ยว เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี รับฟังปัญหา ข้อเสนอแนะ เพื่อนำมาปรับปรุงการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้ดียิ่งขึ้น 2. มีการติดตามสนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอย่างสม่ำเสมอ 3. มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้กับสตรีในพื้นที่ได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร 4. รณรงค์ประชาสัมพันธ์ ให้สตรีในพื้นที่มีความมั่นคงทางด้านอาหาร ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล 5. เยี่ยมเยียนให้กำลังใจและส่งเสริมอาชีพให้กับครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ TPMAP เพื่อขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 6. เป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้การประดิษฐ์ผีเสื้อ ตามโครงการประดิษฐ์ผีเสื้อเพื่อนำไปใช้ประดับในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหา 2565 ให้กับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และจากการขับเคลื่อนการดำเนินงานที่ผ่านมา เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำให้สตรีของเราได้รับการพัฒนา มีศักยภาพ มีงาน มีอาชีพ มีรายได้ มีความมั่นคงในชีวิต สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป